สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ นักตะกร้อทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอ่าวันนี้แอดมินก็มีรางวัลมาแจกนะครับ ตามที่สัญญากับ ทุกคนไว้นะครับอ่าที่ชื่นชอบในกีฬาตะกร้อนะครับ ที่อยากได้เสื้อ ของช่องแอดมินนะครับ วันนี้แอดมินก็จะเอามาแจก สองรางวัลนะครับอ่าสำหรับคนที่อยากได้จริง ๆนะครับอ่า สองรางวัลนะครับ วันนี้สำหรับคนที่อยากได้จริง ๆ นะครับอ่ากติกาก็คือนะครับง่ายๆครับผม แอดมินกลับบ้านนะครับแอดมินกลับบ้านนะครับ มันจะมี ที่แอดมินทำคลิปนะครับแอดมินทำทั้งหมดกี่ อี พี นะครับอ่า แอดมินทำทั้งหมดกี่ อี พี นะครับอ่าตอบมานะครับว่าแอดมินทำทั้งหมดกี่ อี พี แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า อยากให้แอดมินทำอะไรหรือว่าแอดมินควรปรับปรุงตรงไหนนะครับอ่าหรือว่าพูดไม่เพราะนิสัยไม่ดีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับอ่าแต่ถ้าแอดมินทำผิดพลาดอะไรนะครับอ่าหรือว่าเขียนหัวข้ออะไรที่มัน ไม่ดี ไม่ ถูกต้องนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับอ่าแล้วก็ขอบคุณนะครับ น้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนะครับอ่าสัญญานะครับแอดมินจะมีรางวัลมาแจกทุกๆ ทุกๆเดือนครับอ่าจะเป็นทุกๆเดือนก็ได้ครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์การกีฬาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าแต่แอดมินจะพยายามหาของขวัญนะครับ มาให้กับน้องๆที่ยังติดตามแอดมินนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ให้กับ แอดมินนะครับอ่า ส่วน แฟนพันธุ์แท้หรือว่า คนที่มาคอมเมนต์ตลอดนะครับแอดมินก็จะ อาจจะทักไปแล้วก็อาจจะมีรางวัลให้ต่างหากนะครับอ่าถ้าเกิดว่าจับไม่ได้นะครับอ่าก็อย่าเสียใจไปนะครับ อ่าคนที่คอมเมนต์เยอะที่สุดนะครับอ่า ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับอ่า แอดมินก็เพิ่งได้กลับมาทำงานนะครับ เพราะว่าช่วงโควิดก็ ถูกพักงานไปนะครับสามเดือนนะครับ อาจจะมีหลายๆคนนะครับที่เป็นเหมือนกันนะครับ บางคนก็โชคดีนะครับ ไม่ได้โดนพักงานนะครับ แต่แอดมินเพิ่งมาทำงานนะครับ ได้เดือนแรกครับผมอ่าก็นี่นะครับ เอารางวัลมามอบให้น้องๆนะครับ ตามสัญญานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆ เข้ามาแล้วนะครับ คำถามนะครับอ่าเดี๋ยวทวนคำถามอีกรอบนะครับคำถามนะครับ กติกาก็คือตอบว่าแอดมินกลับบ้านไปทำทั้งหมดกี่ อี พี นะครับอ่าทำทั้งหมดกี่ อี พี แล้วก็เขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับ แอดมินนะครับจะเลือกเลือกนะครับอ๋อพูดทีไรก็ออกจะออกอีสานอย่างเดียวเลยนะครับ จะเลือกนะครับ ข้อความที่ถูกใจที่สุดนะครับสองรางวัลนะครับ มอบให้น้องๆก่อนนะครับอ่าถ้าการตอบรับยังดีนะครับ จะทำเสื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็มาแจกนะครับให้น้องๆนะครับอ่าหรือว่าคนที่อยากได้นะครับ ก็ลองทักเข้ามานะครับอ่าเพราะว่าแอดมินไม่ได้ทำขายนะครับแอดมินทำ ทำแจกนะครับก็คือทำมาไม่เยอะนะครับอ่าแต่ถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาในเฟซนะครับอ่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีคนตอบเข้ามานะครับแอดมินจะประกาศผลนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามนะครับน้องๆก็ให้เวลาคนที่อาจจะไม่ได้เข้ามาเพราะว่าบางคนก็ไปเรียนแล้วนะครับอาจจะนานๆได้ดูช่องแอดมินคือแต่ก่อนดูทุกวันแล้วทีนี้อาจจะติดเรียนติดอะไรนะครับก็รอเขานะครับก็ให้ประมาณ ห้าวันนะครับอ่าสำหรับคอมเมนต์แค่ใต้ YouTube อย่างเดียวนะครับคือครั้งนี้แอดมินจะไม่เอาเฟซหรือว่าเอาอะไรมาปนนะครับเอาแค่ใต้ YouTube อย่างเดียวนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ ตอบคำถามแล้วก็คอมเมนต์บอกเข้ามานะครับแอดมินควรปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปครับอยากให้แอดมินทำอะไรนะครับไปถ่ายตรงไหนอะไรยังไงก็ บอกกันเข้ามานะครับอ่า แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่ยัง อยู่ในช่องแอดมินนะครับที่ยังไม่ไปไหนนะครับแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมทักทายกันตลอดนะครับอ่า โอเคนะครับอ่า สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับหรือบอกต่อๆกับเพื่อนๆนะครับน้องๆนะครับที่ชอบในกีฬาตะกร้อนะครับเข้ามาดูกันนะครับ ครับผม ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ